ช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้ให้คุณผู้ชมนะคะ ชมหน้าตาของอาหารไปบางส่วนค่ะ ช่วงนี้นะคะ น้องปัดก็อยากให้พี่อีทแนะนำเลยดีกว่าค่ะ ว่าเมนูด้านหน้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ้โหเมนูด้านหน้ามีทั้งหมด
เรียกว่าอลังการละลานตามากค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ สิบเมนูด้วยกันนะคะ
อ่ะ อ่ะเอาเมนูจากด้านซ้ายมือน้องปัดก่อนดีกว่า
เมนูอ่าตรงนี้จะเป็นอ่าต้มยำปลาคังน้ำข้นนะคะแล้วก็ปลาคังนี้ก็ถือว่าเป็นปลา
ค่ะ ปลาคัง ใช่
ปลาน้ำจืดที่อ่าเป็นเนื้อเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะที่ที่ราคา
ที่ และราคา สูงพอสมควรและอีกอย่างค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่ไปแถบฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยหากินได้ยากเหมือนกันนะปลาคังเนี่ย
ใช่ค่ะ ยากมากค่ะ อ่าปลาคังนี้เราต้องต้องสั่ง
ค่ะ
สั่งก่อนนะคะสั่งสดๆมามาลงที่ร้าน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนนะคะก็จะมีรสชาติจัดจ้าน
อืม ใช่
นะคะเดี๋ยวจะให้น้องปัดลองชิมดู
สำหรับนักดื่มเนี่ยต้องถูกอกถูกใจแน่นอน
ใช่ ค่ะ อ่าตัวนี้นะคะสำหรับครอบครัวก็
ค่ะ
อาหารอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ที่ที่
ยอดฮิตเลยใช่ไหม
ยอดยอดฮิตค่ะยอดนิยมนะคะ
ค่ะ โอ้โหแล้วปลาตัวใหญ่ๆสองตัวนี้มีชื่อว่าอะไรบ้างคะพี่คะ
ตัวนี้นี่ก็จะเป็นปลาช่อนนะคะปลาช่อนสมุนไพรนะคะก็จะมีสมุนไพรทั้งหมดเจ็ดอย่างด้วยกัน
ค่ะ มีอะไรบ้างหรือว่าเดี๋ยวเรารอถามแม่ครัวอีกทีดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงนี้น้องปัดให้คุณผู้ชมฟังชื่อของแต่ละเมนูที่น่าทานน่าทานบริเวณด้านหน้าน้องปัดก่อนละกันอ่ะ
นะคะ อัน ใช่ นะคะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อีกเมนูนึงเลย
ตัวก็จะเป็น
ปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
อ๋อ
ถึงว่าเป็นปลากระพงนี้เราก็จะเป็นปลากระพงตัวสดๆนะคะเนื้อ
ใช่ค่ะอย่างที่พี่อีทได้บอกว่าช่วงต้นเนี่ยพี่อีทเป็นคนจ่ายตลาดเองด้วย
ใช่ค่ะเน้นมากของสดนะคะแล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
ค่ะ ประมาณตัวสองตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่มากเลย
big big เลยค่ะ size big เลย
ใช่ประมาณเจ็ดแปดขีดได้ใช่ไหมพี่โอ้โห
ได้ค่ะเกือบถึงกิโลค่ะ
ค่ะ งั้นมาเมนูนี้ต่อเลยเมนูนี้เรียกว่าเป็นเมนูที่น่ารักมากนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องๆหนูๆต้องชอบแน่นอนเลยน้องปั่นว่านะ
ค่ะนี่ก็เป็นไฮไลท์นะคะของของอ่าสำหรับที่มาเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นอ่าเป็นกับแกล้มได้เป็นอย่างดีนะคะอันนี้ก็คือชื่อว่ายำน้องบ้านนานะคะแต่ว่าเราเรามาคิดค้นแล้วเราก็ทำทำน้ำน้ำยำนะคะซึ่งมีกุ้งมีปลาหมึกนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
แล้วก็มีเครื่องเทศหลายๆอย่างนะคะเราก็ราดลงไปเครื่องเทศนี้อุบไว้ก่อนต้องมาชิมเองนะคะ
อ่าอย่างนั้นค่ะเป็นเมนูต่อไปเลย
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือหาทานได้ที่ร้านสายธารอย่างเดียวนะเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ ค่ะ
สายธารปั้นทอดนะคะก็ต้องมาทานที่ร้านสายธารอย่างเดียวนะคะ
โอ้โห ค่ะ
ก็คือกุ้งตัวโตๆนะคะ
ใช่
แล้วเราก็จะมา มาปั้นรวมเขาเรียกว่าเอามาผสม
รวมกับอะไร
กับกับหมูแล้วเราหมักเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มาใส่เกล็ด ชุบแป้ง
โอ้
ถือว่า
คุณผู้ชมคะ
ทานเข้าไปแล้วกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะถือว่าโอเค
แค่กรรมวิธีเนี่ยก็รู้ถึงความละเอียดพิถีพิถันของการทำแล้วนะ เพราะว่าไหนจะคัดเลือกกุ้งตัวโตๆไหนจะเอาหมูมาบดเอาหมูมาหมักแล้วมามัดรวมกันอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมคะ
ใช่ ค่ะ กว่าจะได้เป็นแต่ละตัวก็ต้องต้องต้องใช้เวลานะคะอ่า
ค่ะ พอสมควรใช่
เมนูนี้เราก็ก็สแกนอย่างดีนะคะเราเราลองมาชิมดูนะคะ
<laughs> ค่ะแล้วเมนูนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ผัดเผ็ดเลียงผานะคะเป็นอาหารป่าเลียงผานี่ก็จะเป็นเนื้อเลียงผาสดๆนะ
อืม ค่ะ
แต่ตรงนี้นะคะก็คือเราเราก็สั่งซื้ออย่างถูกกฎหมายนะ
อ่า
นะแต่ถ้าอยากจะทานอาหารป่าต้องมาที่นี่เลยนะคะจัดจ้านนะคะก็จะเป็นผัดเผ็ด
รสชาติถึงใจแน่นอน
ใช่ผัดเผ็ดเลียงผา
ค่ะแล้วเป็นเมนูเนื้อขาวๆนี่เอ๊ะเนื้ออะไรนะคะ
นะคะ เนื้อตัวนี้นะคะทุกคนอาจจะคุ้นนะคะเนื้อขาวๆนั่นก็คือปลาฉลามนะคะ
อ๋อ
ฉลามผัดฉ่า
ค่ะ
ค่ะก็ ก็จะมี ก็จะมีส่วนผสมของพริกไทยอ่อนนะคะแล้วก็รสชาติก็จะจัดจ้านนะคะก็จะขึ้นจมูกเลยล่ะค่ะถ้าชิมนะเดี๋ยวจะให้น้องปัดลองชิมดู
อืม ค่ะ อ่ะ และอีกเมนูหนึ่งละกันค่ะที่พี่อีทบอกว่าแต่ละ โต๊ะที่มาเนี่ยแต่ละครอบครัวที่มาต้องสั่งแน่นอนเพราะว่าความพิเศษของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความอร่อยอย่างเดียวแต่อยู่ที่น้ำจิ้มด้วยอ่ะตรงนี้ก็คือบริเวณด้านนี้นะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นจิ้มจุ่มนะคะอย่างง่ายๆเองนะคะแต่บางท่านอาจจะคิดว่าจิ้มจุ่มก็ทานที่ไหนก็ได้นะคะ
ค่ะ อ่า
แต่ที่นี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าน้ำซุปนะคะเราจะมีสมุนไพรเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็จะไม่มีกลิ่นกลิ่นที่เหม็นของสมุนไพรนะคะแต่อันนี้ก็อุบไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ไม่บอกนะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ละแล้วนอกจากนี้ก็มีน้ำจิ้มด้วย
อ่า ก็ คิดค้นน้ำกี้น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มที่เราเราคิดค้นเองกับกับกุ๊กนะคะก็มีน้ำจิ้มด้วยกันสองตัวนะคะก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนน้ำจิ้มอ่า
ค่ะ ค่ะ อ่า
หวานน้ำจิ้มอ่าหวานนี่
เรียกว่าสำหรับ
ใช่
น้องๆหนูๆสำหรับคนในครอบครัวสามารถทานได้ทุกท่านอย่างนั้น่เลย
ใช่ค่ะ ใช ค่ะและอีกไฮไลท์หนึ่งก็คืออ่าที่ที่ที่เด็กๆชอบชอบมากนะคะ
ค่ะ ใช่ น้องปัดก็ชอบนะเพราะว่าอย่างที่พี่อีทได้บอกว่าเราได้เป็น
อ่า
เอ่อ signature ของร้านเราเลยเป็นข้าวผัดใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะคือข้าวผัดนะคะตัวนี้ชื่อว่าข้าวผัดสายธารนะคะ
อ่ะ อืม
คือตามจริงแล้วนะคะเราเราเรา มีไอเดียจากข้าวผัดอเมริกัน
ค่ะ
นะคะซึ่งอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าร้านเราก็จะมีชาวต่างชาติแวะเวียนเข้ามานะคะก็จะดัดแปลงมาจากข้าวผัดอเมริกันแต่ว่าตัวนี้ก็จะมี
อ่า
ลูกเกด
ค่ะ
มีถั่วลิสงนะคะแล้วก็มีชีสมีแฮมนะคะแล้วก็เอามา mix กันนะคะก็จะได้รสชาติที่กรุบๆหน่อยนะคะก็ถือว่าเด็กๆชอบเลยทีเดียวก็
ค่ะ ใช่น้องปัด
ลองแวะเข้ามาชิมกัน
จริงๆเป็นผู้ใหญ่ก็ชอบนะเพราะว่า น่าใช่สีสันน่าทานมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็ได้ทราบชื่อของแต่ละเมนูไปแล้วเรียกว่าชื่ออาจจะดูธรรมดาแต่ว่าน้องปัดจะชิมแล้วนะดูความธรรมดาที่ไม่ธรรมดากันดีกว่าว่ามันจะรสชาติอร่อยขนาดไหนงั้นเป็นเมนูแรกเป็นตัวนี้เลยดีกว่าค่ะ
สีสันดูน่าทานค่ะ <laughs> เชิญค่ะ ยำน้องบ้านนาค่ะลองชิมดู
อ่ายำน้องบ้านนาเพราะว่าชื่อแปลกมากๆค่ะ
ตอนนี้นะคะต้องต้องต้องใช้รวมกัน
อ่า
นะ
ก็คือตรงนี้เราเอาอะไรมาทอดคะพี่คะ
ตรงนี้เราก็จะใช้ผักบุ้งสดนะคะมารวมกันกับแป้งมาชุบแป้งทอดกรอบนอกนุ่มในนะคะนุ่มก็คือนุ่มของผักบุ้งนี่แหละ
ค่ะ ใช่ อ่ะ
นะคะแล้วก็ น้ำยำนะคะจะพิเศษตรงที่น้ำยำมากกว่า
ใช่งั้นน้องปัดขออนุญาตชิมน้ำยำเดี่ยวๆก่อนนะ
ค่ะเชิญค่ะ
อืม
เป็นไง
คือน้ำยำจะ ไม่รสชาติเหมือนยำทั่วๆไปแต่จะมีความ มันแปลกค่ะพี่แต่ว่าเคล็ดลับเป็นอะไรอยากจะรู้นะรสชาติไม่ไม่เผ็ดจี๊ดจนเกินไปค่ะคุณผู้ชมค่ะมีความจัดจ้านของความเป็นน้ำยำอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อย่างนั้นนะน้ำพอน้องปัดกินกับตัวนี้มั่งดีกว่า อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะอย่างที่พี่อีทได้บอกว่าจะมีความกรอบนอกนุ่มใน
ใช่ลองดู
อืม
เป็นไงบ้าง
เรียกว่า เมนูนี้
นะคะ
เด็กๆนะคะต้องชอบแน่นอนเพราะว่าผักบุ้งก็กรอบนอกนุ่มในอย่างที่พี่อีทบอกจริงๆแล้วก็คือ
ใช่ค่ะเป็นไฮไลท์
ทำได้ดีมากๆทำได้ดีขนาดนี้แค่เมนูเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะที่น้องปัดได้ชิมไปนะยัง
อืม
รู้สึกว่าที่นี่เขาเด็ดจริงๆ
อืม
อือหือ
ลองเข้ามาดู
ใช่
นะคะ
เนาะ งั้นเป็นเมนูต่อไปเป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะตัวนี้ก็คือเป็น
ฉลามค่ะฉลามผัดฉ่านะคะลองชิมดู
ฉลามนะคะ อืม
ตัวนี้นะคะต้องทาน ข้าวสวยร้อนๆนะคะข้าวสวยร้อนๆก็จะ
ใช่
อร่อยนะคะเพราะว่า
อ่ะ
ทีมที่มาทางครอบครัวนะคะก็จะชอบสั่งกันนะคะเป็นกับแกล้มอย่างดีได้ด้วย
ใช่ ค่ะ นั่นแหละน้องปัดกำลังจะพูดเลยว่ารสชาติเนี่ยต้องถูกอกถูกใจนักดื่มทั้งหลายมากๆเลย อ่ะจริงๆสำหรับคนที่ชื่นชอบอาอาหารป่าหรืออาหารแปลกๆก็ทานได้นะคะเพราะว่าที่นี่รู้สึกว่าเขาไม่หวงของนะพี่อีทนะแม่ครัวเนี่ยเขาใส่เต็มทุกอย่างเลย
<laughs> ไม่ห่วงเลยค่ะ ใส่จัดเต็มทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะเพียงช่วงนี้นะคะน้องปัดชิมไปสองเมนูนะก็รู้สึกได้ถึงความอร่อยรู้สึกได้ถึงความพิถีพิถันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะน้องปัดจะมาชิมอีกหลายๆเมนูที่วางอยู่ตรงนี้เลยค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงที่แล้วนะคะน้องปัดก็ชิมไปแล้วสองเมนูนะคะเดี๋ยวมาช่วงนี้เลยช่วงนี้คือเมนูอะไรคะตัวนี้
ค่ะ ตอนนี้จะเป็นผัดเผ็ดเลียงผา
ค่ะ
นะคะรสชาติจัดจ้านนะคะ
อืม เรียกว่าแม่ครัวนะคะ อย่างที่น้องปัดบอกว่าไม่หวงเครื่องเลยเขาดูสิให้เครื่องมาเต็มๆเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ เป็นไงบ้าง
คุณผู้ชมคะปกติ น้องปัดจะกินพวกอาหารป่าไม่เก่ง
อืม
แต่ที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลย
ใช่ไหม
อืมเพราะว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวที่ที่ปัดไม่ค่อยกินอาอาหารป่า เพราะว่าอาหารป่าชอบจะมีกลิ่นกลิ่นแบบว่ากลิ่นอาหารป่าใช่ไหมพี่แต่ที่นี่คุณผู้ชมคะเป็นเลียงผาหรือเป็นเก้งนะคะพี่คะ
เป็นเลียงผาค่ะ
เป็นเลียงผาคุณผู้ชมทำได้ดีมากๆทำให้เรารู้สึกว่ามันกินง่าย
เรามีเรามีวิธีกำจัดกลิ่น
อืม
นะคะเรามีเครื่องเทศแล้วก็เราเราปั่นปั่นพริกแกงเอง
ค่ะ
นะคะเราไม่ได้ซื้อตามตลาดนะคะอยากจะชิมรสนี้ต้องมาที่ร้านเราเพราะว่าเราคิดค้นเรื่องพริกแกงเราก็คิดค้นเองค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ่า และอีกเมนูหนึ่งนะคะ อย่างที่น้องปัดบอกว่าขั้นตอนกระบวนการเนี่ยทำยากพอสมควร อันนี้ใช่
ก็จะได้
อย่างนี้น้องปัดต้องขออนุญาตจิ้มมาเลยละกันชิ้นหนึ่งเลย
เห็นมาเลย ตอนนี้อ่ะจบมาเลย
อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรคะพี่คะ
น้ำจิ้มตัวนี้จะใช้น้ำจิ้มบวยค่ะ
อ่าแต่คือความพิเศษของเขาอยู่ที่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
อยากให้พี่อีทอธิบายอีกทีค่ะ ว่าจริง ๆ ขั้นตอนกว่าจะมาเป็นชิ้นนี้เนี่ยมันยากขนาดไหน
ก็จะได้ชิ้นนี้นะคะก็จะมีกุ้งนะคะเป็นตัวโตๆนะคะแล้วก็นำมาปั้นกับหมูบดที่เราเอามาหมักแล้วนะคะแล้วก็จะคลุกกับแป้งนะคะจะมีรสชาติกรอบนอกนุ่มในนะคะมีมีความหวานของน้ำจิ้มบ๊วยนะคะไปประกอบ
อืม
ก็จะเป็นรสชาติหนึ่งที่ที่แปลกๆแต่ลงตัวนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องปัดชิมเมื่อสักครู่นะ ต้องขออีกคำอ่ะ
สายทานปั้นทอด
อืมอร่อยอะพี่
นะ
แบบว่ารสชาติ เป็นรสชาติที่เราไม่ค่อยได้ทานที่ไหนที่แบบมีเนื้อกุ้งด้วยมี อืม หมูบดที่อยู่ด้านนอกใช่ไหมคะพอน้ำจิ้มเข้าไปจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเออมันลงตัว
อืม
มันไม่ได้แบบเลี่ยนจนเกินไป แต่ก็คือมันจะเหมือนทำให้ตัวเนี้ยยังเป็นพระเอกอยู่
ใช่ไหม
อย่างนั้นอืมใช้ได้เลยแหละค่ะ
อืม
งั้นเป็นเมนูต่อไปเป็นขอเป็นทานปลาบ้างดีกว่าแล้ว เพราะว่า
อืม
เมื่อสักครู่ทานอาหารป่าไปเยอะพอสมควรงั้นเป็นปลาบ้างค่ะเซตนี้นะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าปลาช่อน
อืม ค่ะ
อ่าสมุนไพรนะคะ
สมุนไพรนี่มีประมาณกี่อย่างคะพี่คะ
โอ้เป็น
เยอะ
มีข่าตะไคร้ขิงนะคะมีอ่าเม็ดมะม่วงมีหลายอย่างนะคะมีพริกด้วยคือคือคำว่าสมุนไพรก็ต้องเริ่มจากสมุนไพรเย็นไปถึงสมุนไพรร้อน
อืม ใช่
นะคะมีก็ประมาณเก้าอย่าง
ใช่ก็คืออุตส่าห์ทานปลาสมุนไพรแล้วในช้อนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่ามีสมุนไพรครบทุกอย่างเลย
นะคะ เต็มเต็ม เต็มเต็มค่ะ
มาน้องปัดชิมละ อืม คุณผู้ชมค่ะเนื้อปลาที่ พี่อีทได้ไปคัดสรรเองเนี่ย มันโชว์ความสดออกมา แล้วพอไปคลุกเคล้ากับสมุนไพร อยากให้คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าด้านล่างเนี่ยจะมีน้ำอยู่ อันนี้เป็น
อันนี้น้ำยำค่ะ
โอ้ยน้ำยำอร่อยอ่ะ
น้ำยำสมุนไพรค่ะ
โอ้โหเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่รักสุขภาพแบบเห็นแบบว่ารักสุขภาพสักนิดนึงเนี่ยอาจจะต้องชอบเมนูนี้
อืม ค่ะ แล้วปลาเราเราจะใช้ปลาสดๆนะคะเพราะว่าเราซื้อมาเป็นสดๆเลยแล้วก็เราจะ
ค่ะ
มีเก็บไว้ในบ่อเลี้ยงเลยนะคะเวลาเวลาสั่งเราก็จะ
ค่ะ ใช่
เอามาทำ
น้องปลาอีกตัวหนึ่งเลยค่ะกำลังนอนแผ่หลาพร้อมที่ให้เราไปชิมกันเลยนะ
ตัวนี้ ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะและแต่ว่าเราเราจะมีไฮไลท์ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ตรงตรงน้ำจิ้มนะคะน้ำยำนะคะ
ใช่น้องปัดรู้สึกว่าน้ำยำมันจะน้อยไปนะพี่ถ้าสมมุติว่าเราทานมาเราไม่พอเนี่ยขอเติมได้ไหม
ก็ เติมได้ค่ะเติมได้ฟรีนะคะราคาเดิมไม่คิดตังค์เพิ่มค่ะ
อืม เพราะว่าจริงๆปกติน้องปัดชอบไปทานน้องปัดจะราดไปทั้งหมดเลยอะไรอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเรามีเราราดสามารถราดได้นะคะ
ค่ะ
ก็น้องปัดก็ราดได้
อ๋องั้นปัดจิ้มดีกว่าเผื่อแบบว่ามีใครอาจจะ
นะคะ <laughs>
โอ้ยมันจิ้มยากต้องรบกวนพี่อีทจิ้มให้น้องปัดแล้วล่ะ
อ่า โอเคค่ะ
อ่ะค่ะ
เดี๋ยวปัดค่ะ อ่าเดี๋ยวลองให้
อ่าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอซ่อมค่ะ
ช้า คุณผู้ชมอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมสองคนนี้เขาสนิทกัน คือก่อนหน้านี้นะคะ พี่อีทเนี่ยเป็นพิธีกร
ค่ะ
ในช่วงรายการของเราหลายๆช่วงนะแล้วก็ผันตัวออกมา
อืม มาทำเองนะคะ
ใช่ มาทำเอง ดังนั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะไว้ใจเถอะค่ะว่าปลาแต่ละตัวหรือว่าของแต่ละอย่างเนี่ย
ตัวนี้มันจะ
พี่อีทเป็นคนคัดสรรเองนะ
ใช่ กรอบนะคะจะกรอบเนื้อปลาแล้วก็เนื้อปลาจะสดแล้วจะหวานนะคะแล้วก็มันก็จะเน้นที่ตรงนี้
อืม อ่า ตรงนั้นเป็นเมนูที่อยู่บนหม้อบ้างดีกว่าทีนี้
เออตัวนี้ก็จะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคน
ค่ะ งั้นให้พี่อีทตักให้เลย
รับรองแซ่บอ่า ตามตลาดนี้นะคะจะไม่ได้มีขายทุกวันนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะถ้าถ้าวันไหนน้ำขึ้นนะคะถึงถึงจะมีปลาตัวนี้ถึงจะมีปลาขาย
อืมเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่คะ
นะคะ เริ่มต้นราคาที่ถ้าเป็นหม้อไฟนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
อ่า คนที่เป็น แบบว่าขวัญใจชาวทาน แบบนี้นะ ต้องชอบแน่นอน
ค่ะเป็นเมนูหนึ่งที่
จริง
ที่ถือว่าออกบ่อยค่ะ
ๆออกบ่อยไหมคะ ค่ะ เพราะราคาก็ไม่แพงด้วยแต่ละอย่าง
แล้วก็ ใช่ ค่ะ
งั้นเป็นเมนูต่อไปเลยดีกว่า
ตัวนี้ก็ จะเป็น
ต้มยำปลาคังใช่ไหม
ต้มยำปลาคัง
น้องปัดอยากจะทานมากเลยนะตัวนี้
นะคะ น้ำข้น นะคะเดี๋ยวลอง
ค่ะ
ลองให้ชิมนะคะ
ใช่ถ้าคุณผู้ชมนะคะกำลังเห็นน้องปัดชิมชิมอยู่นะคะ อาจจะอิจฉาใช่ไหมอาจจะแอบเช็ดน้ำลายนะ ดังนั้นค่ะ รีบมาเลยเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงตีสอง
ค่ะ อืม
ใช่การเดินทาง ยากไหมคะพอจะเดินทางมาทางนี้
การเดินทางไม่ยากเลยค่ะอาของเรานะคะร้านอาหารสายธารนะคะก็จะตั้งอยู่ที่อ่าหนองปลือนะคะตำบลหนองปลือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าซอยฟาร์มจระเข้ก่อนถึงฟาร์มจระเข้นะคะ
ค่ะ
ก็จะอ่าลอดใต้สะพานมาก็เจอเลยค่ะป้ายสายธาร
ค่ะ ใช
นะคะ
่
อยู่ซ้ายมือ
ใช่
ค่ะ
เห็นป้ายเลี้ยวเข้ามาเลยไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
ใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
และยังไม่มีเมนูไหนที่ทำให้น้องปัดผิดหวังนะ เพราะแต่ละอย่างอย่างที่พี่อีทได้บอกตั้งแต่แรกว่าเนื้อปลาหรือวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราให้เยอะเราคัดเอง
ใช่
เราดูแลควบคุมคุณภาพในเรื่องของอาหารที่ออกไปแต่ละจานตลอดอย่างนั้น
สด
และ
ใหม่สะอาดนะคะ
ใช่ เหลืออีกสองเมนูนะคะคุณผู้ชมคะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนกันนะเราจะมาชิมเมนูนี้ต่อเลยดีกว่าค่ะอันนี้อย่างที่พี่อีทได้บอกว่าน้ำจิ้มเราจะอร่อย
ใช่ค่ะ
จริงๆอาจจะดูธรรมดาบ้านๆอย่างที่พี่อีทบอกใช่ไหมว่า
แต่เด็ดที่น้ำจิ้ม
ค่ะ
นะคะ
จริงๆคุณผู้ชมคงจะงงคือเราได้แช่หมูไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อในการกินเราจะได้กินเลยอะไรอย่างนี้งั้นน้องปัดชิมน้ำจิ้มเลยนะ
ตัวตัวนี้นะคะถ้ามาก็จะไม่ได้มาเลยนะคะต้องสั่งสั่งอีกตัวหนึ่งเป็นพิเศษนะคะจะเป็นน้ำจิ้มคล้ายๆแจ่วฮ้อนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะมีอีกรสชาติหนึ่งก็ต้องลองเข้ามาชิมดูนะคะถือว่าเป็นน้ำจิ้มเซอร์ไพรส์
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างนี้ชุดหนึ่งราคาแพงไหมคะพี่คะ
ไม่แพงเลยค่ะร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
โอ้โหร้อยเจ็ดสิบเก้าคุณผู้ชมค่ะดูนะว่าคุณผู้ชมได้เยอะขนาดไหนทั้งเซตนี้เลยนะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทได้ทั้งเซตค่ะ ใช่ค่ะทั้งทะเลนะคะแล้วก็เนื้อหมูนะคะก็มีทุกอย่างนะคะในเซตนี้
ใช่ ใช่ค่ะมาเป็นข้าวผัดที่พี่อีทบอกว่าเรียกเป็นพระเอกของที่นี่พอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเราได้ adapt มาจากต่างชาติแล้วก็มาเป็นไทยแต่ต่างชาติติดใจอะไรอย่างนี้
ใช ค่ะต่างชาติส่วนมากจะชอบสั่งว่าติดใจนะคะแต่ก่อนจะสั่งเป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะแต่ตอนนี้
้ ค่ะ อ่า ค่ะ สั่งว่า
ก็จะ ดัดแปลงจากข้าวผัดอเมริกันเป็นข้าวผัดสายธาร
ค่ะ ข้าวผัดสายธารงั้นน้องปัด
นะคะ ก็ลองชิมดูนะคะ
ชิมเลยนะ
มันจะมีถั่วจะมีอ่า
มี
ลูกเกดนะคะ
อ่ามีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มีเม็ดมะม่วงแล้วก็มีชีสมีแฮมนะคะ
ค่ะ คือมีความหอมของชีสแล้วก็มีกลิ่นของพริกหยวกขึ้นมาใช่ไหมคะ
ค่ะ เราใช้พริกสามสีค่ะ
อืมอืมอืม ใช่ค่ะเป็นพริกสามสีที่ จะโดดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัดด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ผสมความมันความอร่อยลงไป
มีความกรุบกร่อม
ใช่
ข้างใน
อันนี้พี่อีได้ไอเดียไหนมาคิด
ใช่ ไอเดียตรงนี้ขึ้นก็คือด้วยเป็นคนชอบอะไรที่แปลกๆก็เลยลองลองใส่ลองมา
อืม อ่า
mix ใส่กันดู
อ่ะแล้วก็
อ่ะก็เลยมันเป็นรสชาติที่ลงตัว
โอ้ยทำ
นะ เราก็เลยมาเป็นอ่าข้าวผัดสายธาร
ใช่ค่ะทำได้ดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะน้องปัดก็ได้ชิมไปครบทั้งสิบเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกเลยว่า แต่ละเมนูนะคะก็จะมีกลเม็ดเคล็ดลับของเขาคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะอยากรู้อยากทราบว่าเอ๊ะเขามีเคล็ดลับอะไรอย่างที่พี่อีทบอกว่าขออุบไว้ก่อนเพราะว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะไปเชิญแม่ครัว
อืม ใช่ค่ะเจนกุ๊กค่ะ
เชิญ อ่ะเชิญกุ๊กมาร่วมพูดคุยของเราจริงๆปัดมีประมาณ สองสาม เมนูนะคะที่อยากจะถามเคล็ดลับเนี่ยเพราะว่าน้องปัดเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงอยากจะทราบเอ๊ะเขามีเคล็ดลับอะไรถึงทำกับข้าวได้อร่อยขนาดนี้งั้นช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะน้องปัดก็ยังอยู่กับพี่อีทแต่ว่าอีกท่านหนึ่งที่มาร่วมพูดคุยด้วยอย่างที่พี่อีทได้บอกว่าแม่ครัวที่นี่เขาใจดีเขาแบบว่าให้เครื่องเยอะๆนะคะก็ต้อนรับแม่ครัวละกันค่ะชื่อคุณ
ค่ะ อืม ค่ะ จะดี อ่าชื่อป้าวันนะคะ
ป้าวันก็สวัสดีป้าวันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนมากนะคะก็จะจะเวลาเรื่องอาหารก็จะเอ่อ train กับป้าวัน
ก็คือพี่อีทกับป้าวันเนี่ยจะช่วยกันอย่างนั้นใช่ไหมคะพี่อีทก็ชิมแล้วก็เลือกซื้อของป้าวันก็เป็นคนคอยจัดแจงให้มันอร่อยมากขึ้นอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างที่น้องปัดได้บอกนะคะว่า มีบางเมนูที่มันอร่อยเกินจริงมากเลยอะอร่อยเกินไปอร่อยจน คนไทยไม่สามารถทำได้อย่างนั้นเลยนะที่น้องปัดบอกว่าแบบว่าเป็นอาหารจากที่
เอาเหรอเหรอ
adapt จากชาวต่างชาติคือข้าวผัดอเมริกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็มาทำจนเป็นตอนนี้ชาวต่างชาติก็ชอบแล้วด้วยเป็นข้าวผัดสายธารของเราอย่างนี้คุณป้าวันมีเคล็ดลับอะไรคะ
ใช่ค่ะ
ในการแบบว่า mix and match มันให้อร่อยขนาดนี้นะ
อืม
เคล็ดลับก็คือ จากข้าวผัดอเมริกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ดัดแปลงเป็นแบบออกไทยๆค่ะ
อ๋อ
ก็ใส่ผสมรวมๆแบบคนไทยเราชอบอะค่ะ ลงไป
ใช่ใช่ใช่
รสชาติก็จะออกแตกต่างจากอเมริกันเป็นแบบออกไทยค่ะ
อ่ะก็จะมีความมันกว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะพี่เอ
อ่า
อืม
ค่ะเพราะว่าเพิ่มแบบว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไป
ใช
ใช่
่
อ่ะและอีกเมนูหนึ่งที่แปลกหน่อยค่ะน้องปัดก็ชอบเหมือนกันเมนูนี้ เมนูนี้เรามีเคล็ดลับในการหมักหมูให้ให้อร่อย
อืมสายธารปั้นทอด
ให้มันแบบว่า ให้มันเข้ากับกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำยากไหมคะ
ก็ไม่ยากค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่มีเคล็ดลับนิดหน่อยค่ะ
อ่า
เคล็ดลับนี้ต้องมาชิมเนาะ
เทียม
ต้องมา
ค่ะ
ป้าวันต้องมา
ชิม
ค่ะ
ชิม
ใช่ เพราะว่าต้องมาชิม
ต้องมาชิมเองนะคะ
ใช่ โดยปกติ สิบ เมนูที่มาให้น้องปัดและคุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้เมนูไหนที่เป็นเมนูที่แบบออกบ่อยสุด เป็น เป็นพระเอกพระรองของร้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีไหมคะวันนี้
พระเอกพระเอกน่าจะเป็นอาหารที่ที่เรากินง่ายๆน่าจะเป็นจิ้มจุ่มมากกว่า
ค่ะ
พระเอกนะแล้วก็ อย่างอื่นก็พระเอกกันหมดเลยก็สุก็สูสีก็ถือว่าสูสี
อ๋อ เรียกว่าละครเรื่องนี้ไม่จบแน่นอน เพราะว่ามีทั้งพระเอกพระรองตัวร้ายนี่มากันครบเลยใช่ไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบอาหารแต่ละอย่างนะคะ เรียกว่าถ้าสั่งทีจะต้องแบบมาให้เต็มมาให้ครบ เพราะว่ามาถึงสายทานทั้งทีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า อย่างนั้นเลย
ถ้ามาถึงสายทานถ้าถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็เรียกว่ามาไม่ถึง
อ่า ค่ะ พูดถึงราคาของเครื่องดื่มบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพูดถึงอาหารไปเยอะพอสมควร เครื่องดื่มคุณผู้ชมอาจจะอยากมานั่งดื่มกับเพื่อนในบรรยากาศที่ว่าเลี้ยงรุ่นหรือว่าเลี้ยงสัมมนากันอย่างนี้ ราคาสูงไหมคะ
ราคาไม่สูงนะคะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นเหล้าชุดหนึ่งนะคะเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นชุดละสี่ร้อยนะคะนั่งกินได้ทั้งคืนดื่มได้ทั้งคืนนะ
ค่ะ อืม ชุดหนึ่งก็คืออย่างที่ตามร้านอื่นทั่วๆไปเลย
ดริ้งได้เลย
ชุดหนึ่งน้ำแข็งโซดาอะไรอย่างนี้มาครบ
ใช่ค่ะ
สี่ร้อยบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วถ้าเป็นมิกเซอร์อย่างเงี้ยล่ะคะ ราคาแพงไหม
มิกเซอร์ราคาเราไม่แพงนะคะราคาเราที่ยี่สิบบาท
ค่ะ
ยี่สิบบาทนะคะทุกอย่างเลยมิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็ง
ใช่
โซดาโค้กนะคะ
ถูกค่ะ
เนี่ยอ่ะ
ถูกมาก
เรียกว่าคุณผู้ชมนะมากับเพื่อนเนี่ยสักสิบท่าน ท่านละห้าร้อยมาเลี้ยงรุ่นที่นี่ได้เลย อย่างนั้นเพราะ
เรียกได้ว่าอย่างนั้นเลย
มิกเซอร์ก็ไม่แพงและได้กับข้าวได้อาหารเต็มโต๊ะอีกด้วย อย่างนั้นด้วยใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้มาชิมฝีมือ
ของป้าวัน
กุ๊ก
ค่ะ
คนพิเศษของอีทด้วยนะคะถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนะ
แหละ ใช่ ใช่คุณผู้ชมดูหน้าตาไว้นะป้าวันเพราะคนนี้แหละ ถ้าคุณผู้ชมได้มาเยี่ยมเยียนสายทานคาราโอเกะคุณผู้ชมจะต้องมาได้ทานทุกเมนูที่ป้าวันได้รังสรรค์ออกมา
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างนั้นถ้ามาไม่ถ้าวันไหนป้าวันไม่อยู่ทำไงล่ะพี่
ป้าวันไม่อยู่มันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่า น่ะเห็นไหมเป็นกลยุทธ์หลอกถามให้คุณผู้ชมว่าเอ๊ะวันไหนป้าวันจะมาหรือไม่มา คือป้าวันมาทุกวันนะคะ เหมือนกับพี่อีทก็จะคอยดูแลกันไปดูแลครอบครัวของเราดูแลลูกค้าของเรา
ค่ะ
ใช
ที่
่
มาทานอาหารบริการเหมือนครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะงั้นส่งท้ายแล้วกันค่ะ อยากให้พี่อีทนะคะ ฝากร้านสายทานคาราโอเกะกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
ค่ะสำหรับร้านสายทานคาราโอเกะนะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปือนะคะ ซอยฟาร์มจระเข้นะคะ ลอดใต้สะพานทางด่วนมานะคะสี่แยกก็อยู่ซ้ายมือก็ถึงแล้วนะคะก็สำหรับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อก็
ค่ะ
ศู แปดแปด
ค่ะ
สามสองสาม เก้าห้าเจ็ดเก้า ค่ะ อีกรอบดีกว่า
ใช่
ศูนย์แปดแปด สามสองสาม เก้าห้าเจ็ดเก้า ค่ะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะ
ก็ อ่ะแล้วสำหรับแฟนคลับรายการล่ะคะ
ของแฟนรายการนะคะ <laughs> ก็ เอาเป็นว่าถ้า แฟนรายการวันนี้ที่พัทยามานะคะ
ค่ะ
มาที่ร้านเรานะคะ บอกว่ามาจากรายการวันนี้พัทยานะคะ เราลดให้ค่าอาหารนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่า
ก็ถือว่าเต็มๆไปเลยนะคะ
ใช่ ใช่ลดเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่น้องปัดได้บอกว่าเนี่ยทั้งเนี้ยไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแล้วคุณผู้ชมมากันเยอะๆเรายังลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ กับคุณผู้ชมมาพบกับบรรยากาศแบบ private private แล้วที่ว่ามีหลายบรรยากาศ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมาเป็นครอบครัวนะคะก็มานั่งเป็นซุ้มหรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปฟังคาราโอเกะก็ด้านบนก็มี
ชอบเสียงเพลงนะคะด้านบน
อ่า หรืออยากจะส่วนตัวนะคะมี private อ่าไป
ห้อง วี ไอพีค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะรายการวันนี้ที่พัทยานะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะไปเป็นส่วนหนึ่งกับรายการวันนี้ที่พัทยาหรือว่าร้านอาหารสายธารคาราโอเกะนะคะอย่าลืมค่ะไปกด add friend เป็นเพื่อนกับพี่อีทกันแล้วก็ไปกดไลค์นะคะเพจวันนี้ที่พัทยาค่ะง่ายๆแค่นี้นะคะก็จะได้เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการวันนี้ที่พัทยาก็หมดเวลาลงแล้วค่ะน้องปัดพี่อีทและป้าวันก็ลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ